สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆขอรายงานตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกโดยเฉพาะ ท่านผู้ปกครองน้องๆหนูๆนะครับที่กำลังเปิดเทอมนะครับกำลังมองหาสินเชื่อเพื่อเอามาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับน้องๆหนูๆนะครับไม่ต้องไปกู้นอกระบบอีกแล้วนะครับล่าสุดนี้นะครับ8 พฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับธนาคารออมสินนะครับได้ปล่อยสินเชื่อที่ชื่อว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมเพื่อเอาไปเป็นค่าเล่าเรียนและอุปกรณ์การเรียนวงเงินสูงสุด 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับแค่มีแอป mymo เราก็สามารถกู้ได้นะครับดอกเบี้ยหมื่นละ60 บาทต่อเดือนผ่อนชำระสูงสุด12 เดือนนะครับไม่ต้องมีหลักประกันนะครับพูดง่ายๆว่าไม่ต้องส่งเอกสารนะครับแค่เรามีบัญชีธนาคารออมสินและเปิดใช้งานแอป mymo นะครับ หลายคนสงสัยว่า ต้องไปทำสัญญาที่ธนาคารหรือไม่นะครับตอบได้เลยนะครับว่าเราไม่ต้องไปทำสัญญาที่ธนาคารนะครับเพียงเรานะครับกู้ผ่านแอป mymo แล้วรอธนาคารพิจารณาภายใน3 วันนะครับเมื่อเราได้รับการอนุมัตินะครับเราก็สามารถทำสัญญาบนแอป mymo ได้เลยนะครับ สำหรับเงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพียงเราเป็นลูกค้าหรือมีบัญชีธนาคารออมสินและเปิดใช้งานแอป mymo ไม่เป็นพนักงานธนาคารออมสินนะครับมีอายุ 20-65 ปีนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับก็กู้ง่ายหน่อยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูขั้นตอนการสมัครนะครับว่า มันมีขั้นตอนยังไงนะครับดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับเปิดแอป mymo ของเราขึ้นมานะครับแล้วก็สังเกต ตรงป้ายแบนเนอร์นะครับที่เขียนไว้ว่าสินเชื่อธนาคารประชาชน ต้อนรับเปิดเทอมให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ กดตรงที่เข้าสู่เมนู อ่านรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อดูรายละเอียดนะครับจากนั้นให้เรากดสมัครได้เลยนะครับ กรอกรายละเอียดข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กดถัดไป จากนั้นให้เราอ่านรายละเอียดและกดให้ความยินยอมแต่ละข้อนะครับแล้วก็กดถัดไป กรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับแล้วก็กดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวให้ถูกต้องกดถัดไป กดยืนยันข้อมูลถูกต้องเพื่อยืนยันข้อมูลการสมัครสินเชื่อนะครับ กดเลือกวงเงินที่ต้องการจะขอสินเชื่อนะครับสูงสุด 10,000 บาทนะครับให้เรากดเลือกได้เลยนะครับแล้วก็กดถัดไป แสดงรายละเอียดสินเชื่อแล้วกดถัดไป อ่านรายละเอียดข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆแล้วก็กดยินยอมให้เรียบร้อยแล้วก็กดยอมรับนะครับ อ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลและกดยินยอม กดยืนยันเพื่อยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับ อันนี้คือธนาคารต้องตรวจสอบเครดิตด้วยนะครับ กดถัดไปนะครับเพื่อรับรหัส OTP กรอกรหัส OTP นะครับที่ทางธนาคารส่งมาทาง SMS นะครับมาทางเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ แล้วก็กดถัดไป อ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ สมัครสินเชื่อสำเร็จนะครับ จากนั้นธนาคารนะครับจะพิจารณาและแจ้งผลการขอสินเชื่อภายใน 3 วันผ่าน SMS และแอป mymo ของเรานั่นเองนะครับ เมื่อสินเชื่อของเรานะครับ ได้รับการอนุมัติจะมีการแจ้งเตือนทาง SMS และแอป mymo นะครับ จากนั้นนะครับเราต้องกลับมาทำสัญญาผ่านแอป mymo นะครับ โดยกดเข้าไปที่เมนูสินเชื่อธนาคารประชาชน ต้อนรับเปิดเทอมนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เรากดถัดไป อ่านรายละเอียดสินเชื่อแล้วกดถัดไป อ่านรายละเอียดสัญญากู้ยืมเงินนะครับ อ่านให้ละเอียดนะครับ แล้วก็กดยอมรับ จากนั้นให้ใส่รหัสผ่านแอป mymo นะครับ เพื่อยืนยันการขอสินเชื่อนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ กดถัดไปนะครับ เพื่อรับ OTP นะครับ กรอกรหัส OTP นะครับที่ได้รับทาง SMS นะครับ เพื่อยืนยันการขอสินเชื่อนะครับ แล้วก็กดถัดไปทำสัญญาสินเชื่อสำเร็จกดเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเราทำสัญญาสินเชื่อเสร็จแล้วนะครับ จะมีการแจ้งเตือนโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารออมสินของเรานะครับ เราก็สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้เลยนะครับ เราสามารถดูรายละเอียดสินเชื่อประชาชนต้อนรับเปิดเทอมได้นะครับ ที่เมนูบัญชีของเรานะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นสินเชื่อต่างๆ ที่เราใช้บริการอยู่นะครับ เราสามารถกดดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับ ต้องการขอสินเชื่อนะครับ เพื่อเอามาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับลูกๆหลานๆเรานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับด้วยแอป mymo นะครับสำหรับใครนะครับที่สงสัยนะครับ ก็ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมคนบ้านๆนะครับ จะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ